สวัสดีครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับเช้านี้มาพบกับลุงนันอีกแล้วเช้านี้มาผัดเต้าหู้ หมูสับ อืม ก็เรียกผัดหนวดมังกรเต้าหู้นะครับ เหลืองแล้วยัง ยังยังคนในนั่นก่อนคนนี่ เออ คนกระเทียม ให้หอมก่อนผัดกระเทียม เต้าหู้ให้หอมก่อนเดี๋ยวใส่เลือดใส่ ถั่วงอกทีหลังเอาตอนนี้ก็เหลืองแล้วเอาถั่วงอกใส่ลงไปเลย เนี่ยเขาเรียกผัดหนวดมังกร นี่กินผัดหนวดมังกรหรือว่าผัด ถั่วงอกนะครับ เลือดใส่ไปเลย เลือด ใส่เลือด ใส่เลือด ผัดหนวดมังกรหรือว่าผัดเต้าหู้นะครับ อ่าสวัสดี เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็มาทาน เมนูอาหารง่ายๆกับลุงนันอีกเช่นเคย ผัดถั่วงอกหรือว่าผัดหนวดมังกรนะครับ กินง่ายๆสไตล์ลุงนันอีกเช่นเคยเนี่ย มา ก่อนชมคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ นี่กินผักเยอะๆ ผัดถั่วงอกใส่เลือดหมูใส่เต้าหู้ คำใหญ่ๆใจเกินร้อยมา น้ำพริกตบตูดนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยกินครับป้า มา
ยังไม่ไม่
อืมอืม อืม ต้มจืด สดน้ำน้ำคงคอ ต้มสุกจืดเต้าหู้อ่อน เยอะ ผัดถั่วงอก อาหารเจ ตักถึงไหม อืม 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 ร้องแซว ต่อมาขนาด แซว อ้อน อร่อยจริงๆ
อายุจะเยี่ยม
นะ
แปดสิบห้าไง
เข้ามา แม่มใส่เงี้ย
ไม่รู้บอกซื้ออายุแม่มา อายุอะไรเกิดแปดสิบห้า วันนั้นนะซื้อเก้าก่อนนะ
แบบ
ที่เราถูกอ่ะ เยี่ยมตาย
อืม
ซื้อเก้าสิบห้าซื้อเก้าอะไร เก้าสี่ หมออายุ แม่ผมแปดสิบห้า ซื้อวันที่กะ
ที่เหรอ
วันนั้นอะ ที่เราซื้อ ที่ถูกอะ ถูกยี่สิบบาท
เมื่อ เออยิงเรือ จับมา
กินกับพ่อ
ใช่กินกับ
เดา
กินกับนี่กินกับกินนะ หือข้าวกินกับเยอะๆ อืม ถั่วงอกกินเข้าไปเยอะๆเนี่ยงอกเลือดหมูเนี่ย มันจะไประบาย อืม
มันอร่อยว่ะ
ฮะ
มันอร่อยหรืออิ่มอะ
แล้วก็จกกินด้วย
อืม
จกกินจนอิ่มอ่ะ จกกับข้าวกิน กว่าจะ นั่นได้ก็ เอา เอาละครับคลิปนี้ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ